น้ำ ทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต เราจึงมีความจำเป็นในการบริหารจัดการแหล่งน้ำ เพื่อให้สิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตดีขึ้น มีการกักเก็บแหล่งน้ำเพื่อเอาไว้ใช้ได้ตลอดทุกฤดูกาล การจัดการน้ำอย่างยั่งยืนนั้น เป็นการบริหารจัดการที่เน้นให้ทุกส่วนของสังคม รู้ถึงคุณค่าของน้ำ ใช้น้ำอย่างพอประมาณ มีเหตุผลเพื่อให้ทรัพยากรน้ำมีใช้อย่างทั่วถึง มีความสมดุลทั้งปริมาณและคุณภาพ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์และฟื้นฟูให้มีความยั่งยืน การสำรวจดูแลป่าต้นน้ำ การทำความสะอาดคูคลอง การทำฝายชะลอน้ำ การทำเขื่อนกักเก็บน้ำ การบำบัดน้ำเสีย ถ้าไม่มีมาตรการในการใช้ทรัพยากรน้ำให้เหมาะสม ก็จะส่งผลกระทบต่อการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำ เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำ ปัญหามลพิษจากภาวะน้ำเน่าเสีย ปัญหาเรื่องน้ำต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ปลูกฝังคุณค่าของน้ำ ผู้บริโภคมีจิตสำนึกร่วมกัน เพราะน้ำเป็นสิ่งมีค่า เรามาช่วยกันสร้างจิตสำนึก ปลูกฝังคุณค่าของน้ำ โดยเริ่มต้นที่ตัวเรา สู่การจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน